เดียวนะ กดสี yellow กดเลยรอ ลุ้นได้อะไร ได้อะไรหลับตา สวัสดีครับผมน้องๆพบกับพี่ต่อสบายๆสไตล์เราครับผม ก็ เห็นนี่ไหม สวัสดีครับก่อนดีจ้าก่อน ดีจ้าก่อนดีจ้าก่อนเร็ว
ดีจ้า
ดีจ้า วันนี้แมวอ๋อเขาเห็นรูปแมว login รับแมวปั่นโอ้แมวปั่นไม่น่าทันแล้วนะถ้าล็อกมาก่อนก็ได้อยู่นะแมวปั่น แต่ว่า
อืม
skin นี่ยังทันอยู่นะต้องลุ้นว่าได้ skin อะไรนะนี่ มันมี skin ของฉีนาคอสแล้วก็ skin ทรอนนะมันแจกสกิน FMVP นะเพื่อน มันจะหมดวันนี้นะเพื่อนๆน้องๆวันที่30นะฮะจากวันที่28เนาะจริงมันมาตั้งแต่วันเสาร์แล้วพี่ไม่ได้รีวิวเลยวันนี้ก็ดึกแล้วกี่โมงแล้วตอนนี้ มันหมดพรุ่งนี้มันหมดพรุ่งนี้ก็เลยพี่มาบอกก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่จะได้อะไรบ้างนะตัวนี้ ตัวหลักเนาะ กดเข้าไปเลย ปุ๊บนี่มันจะเป็นกล่องแบบนี้มานะ FMVP มาเดี๋ยวมาลุ้นกัน ทำไปคลิปแบบสั้นๆนะ อะไรอยากกดเหรอ
อืม
โอ้เสนอหน้าเนาะ ป้าให้พี่ป้าทำคลิปเร็วๆบ้างเหอะ หนูกดก็ได้เอาไหมกดไหม
อืม
กดรับมา กดมาตรงนี้มันจะเด้งมานะกดรับมาได้กล่องแบบนี้มาเห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ป้าแคปก่อน หนูเปิดตรงนี้กดเปิดตรงนี้สี yellow นี่ตรงนี้เห็นไหมเอาเร็วจะเปิดไหมเร็ว
อืม
กดทีเดียวนะ กดสี yellow กดเลยรอ ลุ้นได้อะไร ได้อะไรหลับตา เฮ้ยโอ้โหได้ฉี
นี่
ได้ฉี มันต้องอยู่ที่เรามี skin เยอะด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าได้โอ้โหน้องนโมเปิดได้ฉี
อืม
FMP ให้ว่ะ โอ้สุดยอดนะได้จริงว่ะ SMMP นี่ฉีครับ เก็บรูปไว้หน่อย ยังไม่มีพอดีเลย skin นี้สวยมากด้วยนะ เดี๋ยวลองไปดูอีก ID หนึ่งหรืออีก2 ID อยากรู้ว่าจะได้อะไรบ้างนะ น้องๆเปิดแล้วได้อะไรมาคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะ เดี๋ยวสลับ ID แป๊บนึง แมวปั่นอีแมวปั่นมันอยู่ตรงนี้ โอเครับมาเลย FMVP ได้มา แล้วก็แมวปั่นมันอยู่ตรงนี้นะพี่รับมาแล้ว เดี๋ยวขอสลับ ID แป๊บหนึ่ง อ๋อแมวนี่แมวชอบไหม
เออ
เมียวแมวร้องไง แมวร้องไง ป้าก็ร้องให้ฟังอยู่ว่าร้องเมียว เดี๋ยวแนะนำกิจกรรมหน่อย ไอ้กล่องโปรไฟล์วิบวับ เงียบก่อนนะหาเรื่องก่อนนะคนเก่งแป๊บนึง แย่งซีนแย่งซีน วอตเงียบเงียบเงียบ หัวเราะอะไรวะไม่จริงใจเลย อ่ะจะแนะนำให้ไอ้กล่อง ไอ้ อันเนี้ยนะ มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ใส่สองหูแล้วตัดเสียงรบกวนแป๊บนึงใส่หูเดียวดีกว่าไหม สองหูนะอ่ะสองหูดีกว่าหูเดียว ไอ้กิจกรรมเนี้ยก็คือต้องมีประมาณ 2,000 กว่าคูปองนะถ้าอยากได้สักกล่องหนึ่งอะน้องๆตีไปกล่องละหนึ่งอะ มีอะไรอีกแล้วก็ skin ผีมาหลอกให้รัก249เนาะพี่ขาด skin แค่ มาหลอดเนาะ เนี่ย skin ละ249เลือกได้มั้ง เลือกได้ปะ เลือกรับได้นะนี่ไอเดี๋ยวไปรับอีก ID หนึ่งให้น้องๆดูว่าได้อะไรนะจะรีบจบคลิปนะครับ มาโอเคเดี๋ยว ID นี้เดี๋ยวลองเปิดดู ปึ๊บ พี่ลองเปิดดูว่าได้อะไรปึ๊บ ลุ้นครับ เอา พี่ไม่ได้กด เลยไม่เห็นตอนสุ่มเลยขอโทษที ได้ฉี่มาแล้วอีกตัวหนึ่งน้องๆ เปิดกล่องเมื่อกี้เนี่ย ดูอ่ะ คนละ ID กันนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวหาว่าซ้ำ ID อีก เมื่อกี้แฟนพี่บอกว่าเขาไปเปิดเขาไม่ได้ฉี่ไม่ได้ตัวที่เป็นพวก FMVP มันได้แบบนี้น้องๆได้อะไรคอมเมนต์แล้วกัน เฮ้ยพี่ไปกดหยุดขอโทษทีเลยไม่เห็นตอนหมุนกล่องแต่ก็ได้จากกล่องอันนี้เหมือนกัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเปิดให้ดูอีกทีนึง โอเค ฮะเธอเปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ ได้ฉี่มาอีกนะฮะมาเดี๋ยวดูอีก ID หนึ่ง เดี๋ยวพี่สลับอีก ID หนึ่งแล้วแมวปั่นตัวนี้ก็รับไปแล้วเหมือนกัน ID นี้ไม่ได้เข้านานแล้วมาดูว่าจะได้อะไรด้วยหรือเปล่า ดูกัน ปึ๊บ คนไม่ได้เข้ามานานนี่อะไรเนี่ยรับของขวัญ ไวโอเลตมีแล้วเปล่าวะ มันแจกอะไรซ้ำๆตลกนะ รับนี้ก่อนเดี๋ยวมาดูว่าได้อะไร แต่แมวปั่นอันนี้ยังไม่ได้รับอันนี้เพราะว่าเพิ่งจะล็อกหนึ่งอินไม่น่าทันแล้วอะ รับนี่แหละ เดี๋ยวมาดูว่าอันนี้ได้อะไรนะ กดแล้วใช่ไหมคราวนี้ ตบมือตบมือลุ้นได้อะไร ได้อะไรน้องๆ
เอออะไรวะน่ะ
โอ้กิลเตอร์ ตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ว่ะแต่ก็นะ นะโมอยากกระโดด เดี๋ยวโดนตีจนได้ป่าว่า เดี๋ยวไปเปิดอีก ID หนึ่งของแฟนพี่นะตัวเด็กตัวหลักเขาเปิดแล้วได้อะไรนะได้ skin ประมาณนี้เนาะ
เพลงตลก
เทนกระโหลกกะลาเขาว่านี่อันนี้เป็น skin limited สีเขียวเนาะ เดี๋ยวพี่ไปเปิดอีก ID ใครได้อะไรมาคอมเมนต์ไว้นะ นี่อุตส่าห์ไม่ได้ลอง ID นี้นานแต่วันนี้เขาบอกเขาแจกสกิน แต่ไม่ได้ฉี่มา2อันละเดี๋ยวไปลองเปิดตัวแฟนพี่ดูเขาบอกว่าต้องได้ของดีแน่เดี๋ยวกูเปิดไม่ดีแน่เลยเดี๋ยวเราไปดู สลับแป๊บ มาแล้วฮะอันนี้เขาก็ไม่ได้แค่เล่นนานไม่เหมือนกันขึ้นมาโอ้ ขึ้นมาเหมือนกันอะ รับของรางวัลอะไรอลิสก็มีแล้วมันแจกอะไรก็ไม่รู้ โคตรไรอ่ะจริงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกอันหนึ่ง ดูนะ โอเคกดละเมื่อกี้ลืมเดี๋ยวลืมอีกเอ้า ลุ้นครับผมหลับตาไม่โกงกันใครเห็นก่อนน้องๆเห็นก่อน ฮึบได้อะไร เสียงฮือเสียงน่าจะไม่ดี เสียงฮือ เฮ้ยได้ไวโอเลตนักวิ่ง <laughs> เฮ้ยก็ยังดีนะนี่มันไม่ได้แจกบ่อยๆนะไวโอเลตนักวิ่งอ่ะโถ น้องๆได้สกินอะไรคอมเมนต์มาแล้วกันสรุปว่าตัวพี่2ตัว ได้ฉี่ FMVP ไปเนาะแสดงว่ามันไม่ได้เกี่ยวมันอยู่ที่ดวงเพราะว่าตัวเด็กอ่ะมันไม่ได้มีสกินเยอะ โอเคเพราะว่าตัวเด็กก็ยังไม่ได้มีสกินทอน FMVP แล้วก็ ไม่มีสกินนาคอสโอเคครับ ใครได้อะไรก็คอมเมนต์ไว้แล้วกัน มาน้ำโม bye bye ก่อนเราปิดคลิปแล้วเร็วเดี๋ยว
ได้
bye ได้ยินเสียง bye ไหมเออ bye ช้าเชียวดีจ้าด้วย
ตา
ดีจ้า
ป่า
ป้าอะไรของมันไปละ <laughs> โชคดีขอให้ได้สกินดีๆนะหมดวันพรุ่งนี้นะ หมดวันที่30นะวันนี้วันที่29ให้ดูดีโอเคครับ เจอกันบ๊ายบายขอให้น้องๆโชคดีครับ เป็นเด็กดีของพ่อคุณแม่ของครูของสังคมและเป็นเด็กดีของพี่ต่อด้วยครับผม ดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยครับพายุเข้าบ่อยก็จะไปไหนมาไหนก็ใส่เสื้อกันฝนด้วยนะครับ บาย